ส่งงานครับ Honda Brio เกียร์ธรรมดานะฮะ ล้อ 15 ท่อใบลีนะครับ คันนี้ ใส่ลิ้น L15 นะครับ แล้วก็ มีแคม GE นะฮะ ก็เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมัน 20 นะฮะ จัดการให้นะครับตื้อๆแต่ เดี๋ยวมาดูกันวิ่งยังไงนะฮะ L15 เอ้ย L12 ลิ้น L15 แล้วก็แคม GE นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาฮะ speed test นะครับ เปิดแอร์นะฮะ เกียร์ธรรมดา มา เนี่ย มาไวอยู่นะครับนี่ ไม่ธรรมดานะฮะ ยาวไปยาวไป โอเคพอก่อน อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Brio เกียร์ธรรมดานะฮะ ลิ้น L15 แล้วก็แคมแจ๊ GE นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับก็บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับพิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 4 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ